สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กับผมสันมังกรอีสานครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิงแปลงที่ฉีดยาฆ่าหญ้าสุดยอดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวครับมังกรอีสานกล่องแดงครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้คือ ยาฆ่าหญ้าที่ดีที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องที่เฮ็ด หน้าปีนี้ครับหน้าปี หน้า ข้าวผายหน้าข้าวหยอดหน้าน้ำฝนนะครับหน้าล่อฝนมีปัญหาเรื่องหญ้าท่วมข้าวหญ้ามันมึนหญ้าบ่ตาย หญ้าตายยากนะครับ อันนี้ผลงานของการฉีดมังกรอีสานนะครับ ประมาณหาหามือนะครับ เส้งใบม่อนที่ขายยากๆนะครับ กำลังเริ่มมีอาการเหลืองนะครับ ตรงนี้ฉีดบ่ถูกนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ หญ้ายังสดๆอยู่นะครับ แต่หม่องที่ฉีดมังกรอีสานไปครับ พี่น้องเห็นได้ว่าเริ่มเหลืองนะครับ แล้วก็ค่อยๆทรุดลง นะครับ ขอให้ดินมีความชื้นครับยาฆ่าหญ้ามังกรอีสาน นะครับหญ้าตายดีแน่นอนนะครับ มังกรอีสานครับ นะครับ อันนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งส่วนบนนะครับ จึงจะเห็นได้ชัดว่า แปลงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอนาแก นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ฉีดมังกรอีสานไป นะครับ พี่น้องเห็นได้ว่า มองเป็นหลุมๆนะครับ นี่ออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะครับนั่นคือ หญ้าเส้ง หรือหญ้าขี้อ้นที่โดนมังกรอีสานกำจัดไป นะครับ ข่าวกับว่าเป็นหยังนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้นำสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดนาปีนี้ครับ มีปัญหาเรื่องหญ้าท่วมข้าวนะครับ หญ้ามึนหญ้าบ่ตายหญ้าตายยากครับ ให้พี่น้องหันมาใส่มังกรอีสานกล่องแดงครับพี่น้องครับ พี่น้องสนจิตสนใจนะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ของกับผมสันมังกรอีสานครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด นะครับนะชัดเจน นะครับ นะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับ คลิปนี้ขอ ฝากไว้ส่ำนี้ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ